พิธี วนโบสถ์สามรอบ นำนาคเข้าบวช เข้าโบสถ์กับพระอุปัชฌาย์ ถอดชุด ที่เป็นนาคออก เพื่อจะใส่ ห่มจีวรเป็นพระ มาบวชนาค พี่นงชอบเข้ามาในโบสถ์ พี่นงรู้สึกว่า เราได้มาบวชนาค จนท่านเสร็จจบ จากนาคเป็นพระเรียบร้อยเนาะ เราถึงจะถือว่าเรามาบวช นาค บวชพระจบเสร็จทุกอย่าง เราต้องเข้าโบสถ์นะคะเพื่อนๆ มาดูพิธีวิธี การบวชนาคของเราเนาะ หาดูยากนะเพื่อนๆเนาะ พระอุปัชฌาย์ล้อมรอบ นาคเพื่อสวด ให้ กับนาคพระใหม่ เป็นพระองค์ใหม่เนาะ อนุโมทนาบุญกับแม่นาคคนสวยนะคะ นี่ค่ะแม่นาค สวยดีใจปลื้มใจร้องไห้เลย